เทศบาลตำบลวิชิตถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรหลักที่สำคัญและก็เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยนะคะให้กำลังใจคนท้องถิ่นของเทศบาลตำบลวิชิตกันบ้างค่ะกับภาพบรรยากาศประชุมสภาเทศบาลตำบลวิชิตสมัยประชุมนะคะสามัญสมัยที่ 3 ประจำปี 2566 ซึ่งเขามีผลงานอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่เทศบาลตำบลวิชิตจัดการประชุมสภาเทศบาลตำบลวิชิตสมัยประชุมสามัญสมัยที่ 3 ประจำปี 2566 โดยมีนายนิมิตเอกวานิชประธานสภาเทศบาลตำบลวิชิตเป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยฝ่ายนิติบัญญัติและนายกรีธาโชติวิชพิพัฒน์นะคะนายกเทศมนตรีตำบลวิชิตฝ่ายบริหารหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการส่วนงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันณห้องประชุมสภาชั้น 3 สำนักงานเทศบาลตำบลวิชิตค่ะ
โดยในที่ประชุมได้มีเรื่องที่เสนอในที่ประชุมทราบเรื่องการแก้ไขแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ถึง 2570 เทศบาลตำบลวิชิตเพิ่มเติมครั้งที่ 1/2566 เรื่องการจัดทำแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 เพิ่มเติม ฉบับที่ 2 ของเทศบาลตำบลวิชิต และเรื่องการรายงานผลการประเมินมาตรฐานขั้นต่ำการจัดบริการสาธารณะประจำปี 2566 ของเทศบาลตำบลวิชิต และเรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมพิจารณาได้แก่ญัตติเรื่องขอความเห็นชอบร่างเทศบัญญัติเทศบาลตำบลวิชิตเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 และญัตติเรื่องพิจารณาอนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายตามเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2000 ขออภัยค่ะประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 เพื่อตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ทั้งนี้ค่ะที่ประชุมสภามีมติอนุมัติตามทางที่ฝ่ายบริหารได้เสนอในทุกญัตติค่ะ